สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เราสั่งหลอดไฟนะครับทางแอปพลิเคชัน ของ Shopee นะครับ ผ่านทาง Shopee หลอดไฟ แสงขาวนะครับ เราก็ลองมาแกะดูว่า สินค้าด้านในจะเป็นยังไงครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ลองมาดูกันครับว่า จะตรงตามปกที่เราสั่งไว้หรือเปล่า ดูการลักษณะการบรรจุนะครับการห่อก็ ค่อนข้างจะเซฟพอสมควรนะครับ มีสองชั้นนะครับ ชั้นนอกนะครับ ก็จะบุ ผ้ายางนะครับ บุนุ่มๆนะครับ ห่อด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ ห่อถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ด้านในก็จะเป็นกล่องบรรจุหลอดไฟนะครับ ยี่ห้อแรนดี้ สินค้านี้เป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เรื่องขีดจำกัดสัญญาณรบกวนวิทยุ ซึ่งจะไม่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไปรบกวนการทำงานของอุปกรณ์อื่น ระบบ ป้องกันไฟกระชาก ไฟดับ ไม่เสีย เลสบลู ยี่ห้อแรนดี้ ตัวหลอด หลอดใหญ่ หัวออกสีชมพู มีเขียนไว้ข้างข้าง มอก แรนดี้ วาย ดี ยี่สิบสี่ ดี ยี่สิบสี่ วัตต์ มี คิว อาร์ Code จุกลองเปิดจุกดู มีจุกป้องกันด้วย อันนี้เกลียวไปใส่หมุนใส่ ผู้หญิงก็สามารถ ประกอบเองได้ครับไม่ยาก มีหัวจุกมีเกลียวไปสวมใส่แล้วก็หมุนหมุน เปิดสวิตช์ติดได้เลย ยี่ห้อแรนดี้ มีรูปพี่กันด้วยโฆษณา ไฟขนาด ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ สั่ง เขาส่ง รถมาส่งถึงเมื่อเช้านะครับ สั่งสามวัน ยี่ห้อแรนดี้ เดี๋ยวลอง เราจะลองไปทดลอง ใช้ดูว่าจะเป็นยังไง จะสว่างขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ระบุมา ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ มีรูปพิกันนะครับ กันกันตะทาวร โฆษณาด้วยเนาะ มีมาตรฐาน มอกเนาะ รูปนี้ เดี๋ยวลองเราค่อยลองไปใช้ดู การบรรจุหีบห่อก็โอเคครับห่อมา บุถุงพลาสติกบุนวมมาสองสามชั้นนะครับ ก็โอเค แล้วกล่องจะบุไปหน่อย แต่ว่าข้างในเขามีรองอยู่ ก็ไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สั่งมาทาง เน็ตนะครับ ทาง Shopee นะครับ ไฟไล่ยุงเนาะ Less Mosquito นะครับ โมเดล เอช เอส สามสิบห้า นะครับ ขนาด สามสิบห้า วัตต์นะครับ เป็นหลอดไฟไล่ยุงนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ได้สองชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งก็ไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ชิ้นนี้ก็มารีวิวให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าเราสั่งทาง เน็ตนะครับ เป็นยังไง เอาไปรีวิวไปใช้ดูก็โอเคครับ ความสว่างนะครับ สามสิบห้า วัตต์นะครับ ไฟไล่ยุงคอกวัวเนาะ ก็มีข้อควรแนะนำให้ด้วยว่า ข้อแนะนำควรอ่านคำเตือนและศึกษาวิธีการใช้งานนะครับ ห้ามใช้กับอุปกรณ์ หรี่แสงนะครับ ห้ามใช้ใน อุณหภูมิที่สูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ห้ามติดตั้งใน โคมที่อากาศ ไม่ถ่ายเทหรือโคมประเภทปิดมิดชิดนะครับ ควรติดตั้ง ให้พ้นมือเด็กนะครับ ห้ามดัดแปลงหรือใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็เป็นวิธีการใช้ด้วยนะครับ สองชิ้นนะครับ สามสิบห้า วัตต์นะครับ ที่เราสั่งมานะครับ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมค่าส่งนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ชิ้นละ เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้าบาทนะครับสองชิ้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าเราไปซื้อในร้านก็อาจจะ ราคาแพงกว่านี้นะครับ เราสั่งทางเน็ตแล้วก็เอาไปใช้แล้วก็ใช้ได้ดีครับ โอเคครับ ขนาด สามสิบห้า วัตต์หลอดไฟไล่ยุงเนาะ ก็ได้สองอย่างนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ สีขาวแล้วก็ไฟไล่ยุงเนาะ เราไปลองใช้ดูนะครับ ไฟไล่ยุงให้วัวนะครับ คนเลี้ยงวัวก็ น่าจะมีติดคอกวัวไว้นะครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ นอกจากเราจะกางมุ้งหรือว่าสุมไฟสุมควันนะครับ ช่วยไล่ยุงนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ช่วย ขับไล่ยุงเนาะนะครับ ก็มา รีวิวฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ก็ลองค้นหาสั่งนะครับใน Shopee Lazada ครับ มีเยอะแยะนะครับ ให้เลือกหลากหลายนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านในนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไล่ยุงหยุดไข้เลือดออกนะครับเขาบอกนะครับ ลองแกะกล่องดู นะครับ สีส้มนะครับ เปิดเข้าไป อ่าหลอดขนาดประมาณนี้เนาะ ไปเปิดดูเมื่อคืนนะครับ ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูก็สว่างดีพอสมควรนะครับ ออกสีแสงสีเหลืองสีส้มเนาะ แล้วก็มาติดมอกด้วยเนาะมาตรฐานการผลิตนะครับมอก ก็โอเคครับ เพื่อนๆได้ดู ท่านใดสนใจก็ ลองค้นหาดูนะครับใน ช่องทางนะครับ ก็โอเคนะครับถ้าซื้อในร้านก็อาจจะร้อยสองร้อยนะครับ แพง แพงกว่าอยู่นะครับ แต่ถ้าเราสั่งในเน็ตนะครับ รวมค่าส่งสองชิ้นนะครับ เราได้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหารสองก็ชิ้นละเจ็ดสิบห้าบาทเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสั่งมา สองสาม วันก็ถึงนะครับ ก็มาฝากทุกท่านนะครับ